นี่ วันนี้เราจะติดตั้งการใช้งานจริงครับ เครื่องทำน้ำร้อน Philips รุ่นแหละ AH 1500 ใช่ไหมสีขาว
จำบ่ได้
AWH 1500 สีขาวนี่แหละ ดูตามนี้แหละ
ตั้งให้หลวงตาจำบ่ได้หรอกโดน
ไม่เป็นไรมันเหมือนกันวิธีติดตั้งเนี่ย
เหมือนกันอยู่แล้วคนผมบ่จำ
เราก็อ่านคู่มือแล้วก็ติดตั้งไป ขอแต่พี่เอาขึ้นยึดใส่ฝาผนังการเดินสายไฟเข้ามันคือเรื่องง่ายๆผมต้องการประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งใส่ห้องน้ำห้องนี้ นี่ประมาณนี้ เอาตรงนี้เลยเนาะ นี่ตรงนี้แหละ ข้างฝักบัวสีดำชุดเนี้ย เดี๋ยวให้พี่ที่มันมีความสามารถด้านช่างเทคนิคเอามันขึ้นไปติดแล้วเราก็ต่อไฟมาตรงที่จุดจ่ายไฟก็ได้ทำงานได้เลยแหละ
สายสายนี่บ่ ฝักบัวตัวนี้บ่
ใช่แล้วก็เอาสายเข้าจากฝักบัวตัวนี้เลยเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรมากเลยเลยเพราะว่ามันพร้อมแล้วไงเอาสายน้ำจากสายใดสายหนึ่งจากฝักบัวเนี่ยต่อเข้าได้เลยผมว่าจบเกม
ค่อยได้ใช้ดอกอันมันใช้ก็ใช้แต่ตัวใหญ่
แมนเอา ตัวก๊อกฉีดก็ได้นี่ก๊อกฉีดก็ได้แต่ตัวฝักบัวน้ำเย็นเนี่ยเอาไว้นี่
ก๊อกน้อย
ตัวฝักบัวตัวฝักบัวฝนแล้วก็ฝักบัวน้ำเย็นเนี่ยเอาไว้แต่เอาตัวนู้นเอาออกตรงก๊อกฉีดนั่นก็ได้นะก็ได้เหมือนกันก็เขียนตามนี้แหละโอเคเดี๋ยวค่อยไปเริ่มกัน
ก๊อกฉีด
มาลองดู ติดตั้งเข้าไปแล้วเสร็จไหมสวยไหม
ออกตัวนี้
เอาโอเคโอ้ ถ้าว่าอย่างนั้น นี่เหรอคิดว่าทางน้ำเข้าทางนี้เหรอ
แม่น
ออกตัวนี้
ตัวมันต้องเข้ามอเตอร์ไอ้เข้าถังมันตัว
คิดดีแล้วใช่ไหม
คิดว่ามันแม่น
เฮ้ยเปิดคู่มือดูก่อนเชื่ออยู่แต่เราต้องทำให้มันเนียนไปดูคู่มือกันเลย
ตัวนี้ออกให้แล้วนี่
ติดตั้งเสร็จแล้วครับคือกำลังจะทดสอบน้ำอุ่นเอาคนลองทดลองเนี่ยเอาดูดิความ
นี่น้ำอุ่น
อุ่นอยู่ที่ระดับไหนเอามืออังดูเลยมือตรงดูเอามือทดสอบดูพอรับได้ไหมพอจะสู้หนาวได้หรือเปล่า
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมอันนี้เปิดความอุ่นอยู่ที่ครึ่งนึงอ่ะก็โอเคอ่ะ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วติดตั้งง่ายมากโดยพี่เทพของเรา ประมาณนี้แหละอันนี้เป็น
ไม่ได้อะไร
สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนี่ยนะครับ ไม่พูดถึงว่า2ปุ่มนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันอันนี้ปุ่ม
เซต
test ปุ่ม reset เราไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าเนี่ยมันทำงานปกติแล้วคือน้ำเข้ามาเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้เวลาจะปิดก็ ปิดมาซ้ายมือไม่ดังแตรกเลยเนี่ย ปิดแล้วเนี่ย
แต่ก็เป็นน้ำธรรมดาทีนี้
น้ำธรรมดาวิ่งผ่านได้ไง ฮะ
ยังอุ่นอยู่เลยอ่ะ
มันคุณหม้อต้มตรงนี้มันยังร้อนอยู่ไง
หมดแล้วทีนี้น้ำอุ่นอ่ะ
คราวนี้ถ้าจะทำ อันนี้คือ eco นี่เปิด eco นี่แสดงว่ามันจะเป็นกลางๆแหละผมว่า แต่ว่าถ้าเราเปิดมาครึ่งนึงเลยครึ่งนี่ก็จะพอดีสู้ฤดูหนาวได้เนี่ย น่าใช้เหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละครับ